ทดสอบนะครับผมถ่ายวีดีโอนะครับ 4K 30 fps นะครับ ทางซ้ายนะ ก็จะเป็น AKASO Brave 7 นะครับ แล้วก็ทางขวานะครับ จะเป็น XTU S3 นะครับผม ถ่ายด้วยนะครับ การถือมือเดียว นะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกัน ทดสอบในเรื่องของเสียงนะครับ และนี่ก็คือเสียงของ XTU S3 นะครับ และส่วนนี้นะครับก็คือเสียงจาก AKASO Brave 7 นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะถ่ายแบบ เซลฟี่นะครับผม สภาพแสงนะก็ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือสภาพแสงแบบตามแสงนะครับผม นะครับคุณจะเห็นท้องฟ้านะครับข้างหลังนี้นะครับ ประมาณนี้ กล้องทั้งสองตัวนะครับ ก็เปิดกันสั่นเอาไว้ทั้งคู่นะครับผม ถ่ายที่ออโต้เหมือนกันนะครับ 4K 30 fps นะครับผม จะเป็นการเดินช้าๆนะครับ แล้วก็จะมี ลมพัดด้วยนะครับผม และนี่นะครับก็จะเป็นการถ่ายที่ 2.7K นะครับผม และนี่นะครับก็จะเป็นการถ่ายที่ Full HD นะครับ 1080p 30 fps นะครับผม นะครับภาพที่ได้นะครับ ทดสอบนะครับถ่ายวิดีโอนะครับ 4K 30 fps นะครับ ในสภาพแสงน้อยนะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม นะครับ อันนี้นะครับก็ตั้งทุกอย่างนะครับเป็น auto นะครับผม แล้วก็เปิด face นะครับ face tracking นะครับของตัว XTU S3 เอาไว้ด้วยนะครับผม นะครับก็ลองมาดูกันนะครับว่าการวัดแสงเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถตรวจจับใบหน้าผมได้หรือไม่นะครับ ซึ่งพอตรวจจับใบหน้าได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการนะครับเพิ่มแสงที่ใบหน้าเห็นไหมครับ เป็นการวัดแสงนะครับ ในส่วนของ Brave 7ผมก็เปิด WDR เอาไว้ด้วยนะครับ โอเค ผมจะเดินไปหาแหล่งแสงที่สว่างกว่านี้ นะครับผม ในส่วนของ Brave 7นั้นนะครับ สามารถดัน ISO นะครับได้สูงถึง 3,200 เลยทีเดียว นะครับ ในขณะที่ XTU S3 นะครับ ISO ของเขานะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ 1,600 เท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็ลองมาดูนะครับกับไฟ LED ที่สว่างขึ้นนะครับผม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับจอที่ผมเห็นอยู่นะครับของ Brave 7ก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างแสง over นะครับ พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด auto นะครับ